เงียวแตกแล้วบบนี้นะตายแล้วตายแล้วตายแล้วรอก่อนมึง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 ใส่ดีๆก่อนเอาเอาเอาเงี้ยวอ๋อ ใครทิ้งช้างไว้ตรงใครทิ้งหมูอยู่ตรงนั้นเออก่อนกัถึงบ้านกัแวะก่อนค่ะไอตินแม่เล่สิละล่กเก็บสิ อ่าไม่มีใครสนใจหมูเลยใช่ไหมอย่าพึ่งมันสุกป,ปกเพชรไม่ต้องเล่นนะเอาแม่แม่ไม่รอนะถ้าพวกเธอวิ่งไปตรงนั้นนะงั้นแม่ไปก่อนนะเนแม่ไปก่อนนะ มาใส่กระดุมก่อนมาใส่กระดุม,มกางแกงก่อนยวมังแกงมันหลุดลูกมาใส่กางแกงก่อนป๊บมันมาใส่กระดุมก่อน,ม,น,ออม,ม,อนมันจะหลุดมะเออเดี๋ยวช่วยนะ อย่าเหยียบสองคนนะมันขาดนะลูกนะไอเชือกมันขาดอยู่นะลูกลิงโอ้เก่งจังเลยปั๊บกางเกงระวังเพชรเอ้ยโอ้ย ระวังอย่าแกว่งแรงผู้มันขาดอยู่ข้างหนึ่งนะลูกน้ำหนักแกมันจะรับได้ไหม

เฮ้ยวิ่งเฝ้าลูกไปค่ะ อากาศก็เริ่มฮอนแล้วค่ะมืนอันช่วงสซสะบายบายแก,แก่ๆมากอากาศพันฮอนฮอนค่ะครับลูกคุยกันเบาๆลูกไม่รบกวนเพื่อนบ้านนะอแม่เมื่อยเหลือเดอ้อแม่พลังงานแม่มดไปร้ายเหลือเดอ้อตอน ตึงยางไปยางกลับนะลูกเอ้ยมิสเตอร์แตงโมเด็กขาเหียนอันภาจิสือแตงโมมานน้คขามันหันหน่วยหนึ่งมันสามสี่โลผันยัดมันก็สินักเกินไปแต่ไอที่ว่าถุงถุงเข็นนี่ก็นักพราแห้งแล้วค่ะครับลูกระวังด้วยลูก นังเพรสี่เก่งค่ะประเพทหอยโขนนี่อัเก่งยิ้มนะสิโอโอนานนานนานระวังเจ็บไหมน่ะโดนเหลี่ยมใช่ไหมเจ็บใช่ไหมมาดูสิเป็นแผลไหมเจ็บไหมล่ะเพจเเ ไปดูสิไอหลังเมื่อกี้โดนเจ็บไหมอืมน,นัม่นเป็นห้อยเลยแบบที่นี่นะนโดนเลียมเดี๋ยวกลับถึงบ้านค่อยทายาโอเ เป็นอย่งเหยนเหยนงงองยังคะแกทำได้ไหมวันวันแกทำได้เหมือนเจเพ็ดไหมทำได้เหมือนเพ็ดไหมลองทำดูสิอ,อ๋อเจ็บบอร็วเวดินมันจะเข้าตากันหมุม ทำเหมือนเพชรสิห้อยไปห้อยมาสิเพชรใจแบวนไปเล่นนาราเนาะ

เป็นสิอวดจะของจะของเก่งเอาลองทำเหมือนเพชรสิพูอมกันดูเออตายอะไรอ้วนันที่นี่นะขั้นหักฮักเอาทำได้ไหมพูมม่าได้น้ำหนักเกินน่าโอเวอร์โหลดใช่ไหมแกอ้วนเกินไป ờ kèn luôn kèn